สวัสดีครับ เจอกับ Jaiim Channel ครับ วันนี้เราจะมา แหนแดงที่เราปล่อยจากทุ่งนานะครับ เราจะเก็บไป ให้เขาอยู่ที่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ทุ่งนาแห่งเนี้ย ไม่มีน้ำแล้ว แต่เขาสามารถอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ ตอนเนี้ยผมต้องไปเก็บเขาก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ มาดูเลยกัน
ดูไหมคะ
ครับผม แหนแดงเขาสามารถอยู่ได้ ทั้งบนดินหรือว่าในน้ำนะครับ เพราะว่า ผมเคยเอามาลงนะครับ ว่าช่วงทุ่งนาช่วงฤดูฝนน่ะ ผมเอาจากลงมาจากสระแล้วก็เอามาปล่อย ทุ่งนานี่แหละ แล้วก็ช่วงนี้น้ำแห้งนะครับเพราะดินยังชุ่มอยู่ครับ เขาสามารถอยู่ได้นะครับ ดูดิครับนี่ฮะอันนี้แหนสดๆเลยครับ นี่ผมดึงออกมาก็ได้ เนี่ยครับ เขาสามารถอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าไปปล่อยสาในเสร็จหมดเลยปลากินหมด นี่ถ้าจะให้ หมายถึงว่าเราไปตกแต่งหรือว่ากระถางดอกไม้ก็น่าจะดีนะ ดูดิครับ ดูเขาเกาะติด เพราะว่าเขามีราก ที่สมบูรณ์อ่ะ เขาสามารถเกาะได้ เนี่ย แต่ใบเขา จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ผมต้องเก็บ แล้วต้องไปเพาะใหม่ ผมจะไม่ให้เขาแห้งตายแบบนี้นะครับ เนี่ยผมจะใช้เปียงเนี่ย ต้องเก็บเขา ให้ไปอยู่ที่เดิม เนี่ยเขาสามารถอยู่บนดินได้นะครับ ดูรากเขานะครับ เนี่ยรากเขาก็จะเกาะดินแบบนี้ เต็มเลยเนี่ย ผมไม่คิดว่าเขาจะแพร่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมเอา หว่านตอนแรกที่ว่าในสระ เยอะเกินแล้วก็ผมก็เอามาหว่านดูเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ย น่ารักมากเลยเนี่ย ดูดิ ถ้าไปใส่กระถางหญ้าเนี่ยโอ้โหที่ว่ากระถางบอนไซเลยเนี่ยโอ้โหน่าจะสวยนะผมว่านะ ครับ ประมาณนี้ครับ ปลาเขาก็ชอบมากเลย นี่อีกแล้วโอ้โหเนี่ยโอ้โห โอ้โห เออเนี่ย นี่ อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก นี่ นี่ครับ โอ้ โอเคนะครับ สำหรับที่ว่าใครที่ว่าชอบวิธีแบบผมหรือว่าวิธีแบบ Jaiim Channel นะครับ หรือว่าแบบธรรมชาติ หรือว่าจะแนวกิน หรือว่าแนวท่องเที่ยว สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค สำหรับ Jaiim Channel ก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ว่าได้มาชมนะครับ หรือว่าจะชอบแนวไหนก็สามารถบอกได้ครับ นี่ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน ถ้ากดไลค์กดแชร์ฝากกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย